ข่าวดี กรมบัญชีกลาง ปรับเกณฑ์การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและผู้พิการ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ หลังจากเกิดความวุ่นวายในการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเบี้ยคนพิการในเดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะ จากการที่ทางกระทรวงการคลังกำหนดให้กรมบัญชีกลางทำหน้าที่ในการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเงินเบี้ยความพิการ ให้คนพิการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือว่าอปท.เพื่อเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารให้กับผู้มีสิทธิ์แทนอปท.นะคะ ซึ่งนายภูมิศักดิ์อรัญญาเกษมสุข อธิบดีกรมบัญชีกลางก็ได้กล่าวนะคะว่า ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. 2564 มีการจัดสรรงบประมาณ งบเงินอุดหนุน ประเภทเงินอุดหนุนทั่วไป รายการเงินอุดหนุนค่าใช้จ่ายสำหรับสนับสนุนการสงเคราะห์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเงินอุดหนุนสำหรับสนับสนุนการสงเคราะห์เบี้ยยังชีพคนพิการให้อปท.โดยผ่านกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นหรือว่าสธ.และจัดสรรให้เทศบาลที่เป็นหน่วยรับงบประมาณโดยตรง ได้แก่เทศบาลนคร และเทศบาลเมือง ดังนั้นเพื่อให้การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเงินเบี้ยความพิการให้คนพิการของอปท.ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 เป็นไปด้วยความถูกต้อง สะดวก คล่องตัว กรมบัญชีกลางจึงยกเลิกหลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติตามหนังสือของกระทรวงการคลัง เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2562 และกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติขึ้นใหม่ เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องถือปฏิบัติ โดยจะเป็นการเพิ่มเติมให้มีความครอบคลุมและก็ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ อย่างเช่นกรณีของอปท.ที่รับงบประมาณผ่านสธ.กำหนดให้สธ.ตรวจสอบงบประมาณ งบเงินอุดหนุน ประเภทเงินอุดหนุนทั่วไป รายการเงินอุดหนุนค่าใช้จ่ายสำหรับสนับสนุนการสงเคราะห์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และเงินอุดหนุนสนับสนุนการสงเคราะห์เบี้ยยังชีพคนพิการ ในบัญชีเงินฝากกระทรวงการคลังของอปท.แต่ละแห่งให้เพียงพอ เพื่อกรมบัญชีกลางจ่ายให้แก่ผู้มีสิทธิ์ได้ทันกำหนดระยะเวลา และการเพิ่มเติมหลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติของเทศบาล ในปีงบประมาณ 2564 กรมบัญชีกลางยังคงมุ่งมั่นที่จะอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ ตลอดจนปรับปรุงหลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติให้เหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบัน เพื่อสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามนโยบายของรัฐบาล ก็ดีใจกับผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการทั่วประเทศเลยนะคะ ที่ทางกรมบัญชีกลางนะคะ ได้ปรับเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและผู้พิการนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ